สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 8 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 11 ตามฤกษ์ไทยเป็นวันฟู เหมาะกับการทำการมงคล แล้วก็กิจกรรมมงคลได้หลากหลายประการครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ครับ พลังงานแห่งสี สีมงคล ส่งเสริมดวง สะสมไว้เป็นพลังงานดีๆ ในทุกวันตามสูตรของหมอมดปลดล็อกประจำวันนี้ได้แก่ สีส้ม สีชมพู และสีแดง แต่สำหรับสีที่ไม่มงคล สีที่อย่าเพิ่งนำมาใช้ในวันนี้ได้แก่ สีเขียว สีม่วง สีทอง หรือสีน้ำตาลครับ แต่สำหรับท่านใดที่มีความจำเป็นต้องใช้สีที่ไม่มงคลในวันนั้นๆ ไม่ยากครับ เราก็เพิ่มเติมสีที่เป็นมงคลเข้าไปในตัวของคุณ อย่างเช่นกระเป๋าเงิน เคสโทรศัพท์ ผ้าเช็ดหน้า หรือแม้กระทั่งแมสหน้ากากต่างๆ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณดวงดีได้มากขึ้น ด้วยการเพิ่มสีมงคลครับ